ใช้เทคนิคนี้ ทำข้อสอบได้คะแนนดี จำได้นาน ใช้ได้จริง
ชั่ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Physics and Productivity อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วนะครับ วิดีโอนี้จะพาไปดูสิ่งเหล่านี้ครับ ข้อบกพร่องของการเรียนรู้ของคนที่ขยันขยันทั่วไปเขาทำกัน Active Recall หรือการเรียกคืนข้อมูลแบบ Active Space Repetition และแนะนำแอปดีๆอย่าง Anki App ลองนึกภาพตามนะครับ คุณนั่งอ่านหนังสือเป็นเดือนๆ อดหลับอดนอนคืนแล้วคืนเล่า แต่ระหว่างที่เราทำข้อสอบนั่นเอง คุณจำแม่งไรไม่ได้เลย พูดคำหยาบนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคำตอบของมันติดอยู่ที่หัวของคุณนี่เองนะครับ แต่ทำยังไงก็เรียกมันกลับคืนมาไม่ได้สักที ก็เลยทำให้ทำข้อสอบไม่ได้ครับ ผมการันตีนะครับ บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับ เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนครับ รวมถึงตัวผมด้วย เคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงเกิดกับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งๆที่เราก็ขยันอ่านหนังสือ เป็นประจำทบทวนตลอดตลอด ระหว่างเรียนคุณก็จดเลคเชอร์ เวลาอ่านหนังสือคุณก็จดสิ่งที่สำคัญไว้ ก่อนสอบคุณก็นำสิ่งที่คุณจดมาทบทวน สองถึงสาม ครั้ง กระบวนการสิ่งที่ผมพูดไปนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีการที่ดีใช่ไหมล่ะครับ คนที่ขยันเรียนทั่วไปเขาก็ทำกันแบบนี้ แต่ผมจะบอกว่ามันมีข้อบกพร่องหลายอย่างในวิธีที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้น แล้วเราทำอะไรผิดพลาดไปล่ะครับ ที่เราทำคือเราพยายามจะทำให้สมองของเราครับ เป็นเหมือนฟองน้ำ โดยเราหวังว่ามันเนี่ยจะดูดซึมสิ่งต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ได้ยินได้ฟังในเลคเชอร์จากอาจารย์ จากการอ่านหนังสือไว้ทั้งหมดครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ สมองของเราเนี่ยมันซับซ้อนมากกว่าฟองน้ำมากๆเลยครับ มีงานวิจัย เป็นนักวิทย์ก็เอางานวิจัยมาอ้างนะครับ เมื่อปี สองพันเก้า นะครับ ที่มีชื่อว่า The Critical Importance of Retrieval for Learning โดยงานวิจัยนี้ครับบอกว่านักเรียนนักศึกษานะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า illusions of competence นั่นคือนักศึกษาเนี่ยครับนึกทึกทักไปเองว่าตัวเองมีความสามารถพร้อมแล้วจากการอ่านโน้ตหรืออ่านหนังสือซ้ำๆนะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับไอ้เจ้า illusions of competence เนี่ยครับหรือการทึกทักไปเองว่าตัวเองเนี่ยสามารถเพียงพอแล้วนะครับที่จะรู้สิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอ่านหนังสือ แล้วในหนังสือเนี่ยก็มีข้อมูลเยอะมากๆ เราก็แค่กวาดสายตาอ่านไปนะครับ อันนี้ก็เห็นแล้ว อันนี้ก็รู้แล้ว มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เรารู้มันแล้ว เราเข้าใจมันแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ มาถึงตอนนี้นะครับ จากวิธีการที่ใครๆเขาก็ทำกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครมีความตั้งใจขยันแน่วแน่ พยายามอย่างหนักในการอ่านหนังสือทบทวน ตามวิธีที่ได้เกริ่นนำไปนะครับ แต่เรานะครับจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วครับ และนี่ก็คือตอนที่สำคัญครับ เป็นตอนที่ผมจะแนะนำพระเอกของวิดีโอนี้นะครับ พระเอกคนที่หนึ่งก็คือ เนี่ยครับ Active Recall หรือภาษาไทยนะครับคือ การเรียก อันนี้ผมแปลเองนะครับ การเรียกคืนข้อมูลแบบ Active Active Recall เป็นวิธีการที่เราต้องมีการจำ การเรียกข้อมูลคืน หรือว่า Retrieval หรือว่า Recall นะครับ ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนก็คือมาจากสมองของเรานี่แหละครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นการทำให้สมองของเราเนี่ยครับต้องจำบางอย่าง และเมื่อเราทำให้สมองทำงานอย่างหนัก ไอ้เจ้าสมองของเราเนี่ยครับก็จะเข้าใจว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ และมันจะย้ายข้อมูลเหล่านี้นะครับที่เรานึกหรือที่เราเรียกคืนแบบ Active เนี่ยครับ ย้ายจากความจำแบบระยะสั้นนะครับ ให้เป็นความจำแบบระยะยาวนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า long term memory ครับ เอิ่ม ยังงงอยู่ใช่ไหมครับ เอาง่ายๆนะครับ การอ่านโน้ตซ้ำๆหรือการดูวิดีโอเลคเชอร์นะครับ วนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรครับ เพราะว่าสมองของเรานะครับได้เรียนรู้แบบ passive คืออะไรครับ ก็คือมีการป้อนข้อมูลให้ตลอด เราก็แค่รับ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 นะครับ อันนี้นะครับก็คือการรับข้อมูลแบบ passive ครับ แต่ไอ้เจ้า Active Recall หรือการเรียกข้อมูลแบบ Active เนี่ยครับ จะทำให้การเชื่อมโยงของเส้นประสาทนะครับ หรือนิวรอนนะครับ มีความแข็งแรงมากขึ้น และมันก็จะใช้ทุกๆส่วนนะครับของเส้นประสาทในการจดจำสิ่งเหล่านั้นนะครับทำให้ความทรงจำนะครับระยะสั้นกลายเป็นความทรงจำระยะยาว แล้วเราจะฝึก Active Recall ได้อย่างไรครับ คำตอบนะครับอยู่ที่วิดีโอถัดไป หากชื่นชอบวิดีโอในลักษณะแบบนี้ ยังไงผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอจากช่อง Physics and Productivity สำหรับวิดีโอนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ